ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลไบเดนเนี่ยไปทำโครงการซึ่งปล่อยให้คนนั้นสามารถเดินทางเข้ามาในสหรัฐได้โดยง่าย ก็คือป้อนผลงานให้รัฐบาล Trump เองอ่ะ มันมีโครงการหนึ่งซึ่งถ้าคุณถือสัญชาติเวเนซุเอลาเฮติคิวบาแล้วก็นิคารากัวเนี่ยแล้วคุณหาสปอนเซอร์ได้ซึ่งทำจดหมายเชิญคุณอย่างเป็นทางการ แล้วคุณผ่านขั้นตอนในการตรวจประวัติเนี่ยคุณสามารถเข้าไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้2ปีนะฮะ แล้วก็หางานทำได้ แล้วหลังจาก2ปีนั้นเนี่ยคุณก็มีโอกาสอยู่ต่อเพราะคุณก็ต่อวีซ่าของคุณได้ หรือไม่คุณอาจจะหาคู่สมรสก็ได้ซึ่งก็ไม่ยาก ซึ่งหลังจากนั้นคุณอาจจะทำเรื่องขอกรีนคาร์ดก็ได้เพราะฉะนั้นปัญหาที่มันกลายเป็นเหมือนกับว่าเรื่องคนซึ่งอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่เยอะมากมายรวมทั้งความเป็นจริงที่ว่ามีการออกแบบแอปพลิเคชันซึ่งมีชื่อว่า CBP One Custom Border Protection 1 เป็นแอปให้คนซึ่งเดินทางผ่านพรมแดนสหรัฐเม็กซิโกเนี่ยพอเดินทางเข้าไปถึงแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยก็เปิดมือถือขึ้นมาโหลดแอปแล้วก็ลงทะเบียนลงทะเบียนเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะทราบว่าคุณเข้ามาแล้ว พอคุณเข้ามาแล้วเนี่ยนโยบายในยุคไบเดนก็คือจับแล้วก็ปล่อยปล่อยแล้วก็ให้มีการรายงานตัวแต่ว่าไม่ส่งกลับเพราะฉะนั้นมันเป็นการประเคนผลงานให้ Trump ว่า เมื่อเขารู้ว่าคนอเมริกันยังไงยังไงต้องการให้มีการควบคุม immigration เขาก็ออกนโยบายซึ่งรับมือกับปัญหา immigration ในแบบที่ไม่หละหลวมคือกลายเป็นว่ารัฐบาลไบเดนก็ปล่อยให้แต่ละเรื่องซึ่งคนอเมริกันไม่ได้ต้องการเนี่ยเกิดขึ้น ใช่ไหมละหลวมด้าน immigration ปิด TikTok อะไรเงี้ย แม้กระทั่ง deal SoftBank Oracle แล้วก็ OpenAI สามบริษัทนี้ลงทุนร่วมกันแสนล้านเนี่ยคุณคิดว่า3บริษัทนี้เขาจะไม่ลงทุนร่วมกันหรือเปล่า มันมีแรงจูงใจให้เขาลงทุนร่วมกันอยู่แล้วต่อให้ Trump ไม่เป็นผู้นำคือความที่ Trump เขามีวิธีการในการ PR ตนเองที่เป็น และมีจังหวะในการดึงหลายเรื่องซึ่งเอาจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องซึ่งเขาสร้างขึ้นมา แต่มันเป็นจังหวะสำหรับตัวเขาในการหาเสียงกับเรื่องนี้กลายเป็นว่าเขาได้ผลงานเลย วันแรกยืดอายุ TikTok 75 วันซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ง่ายที่สุด 2 ปิดแอป CBP One ซึ่งมันเป็นแอปซึ่งออกแบบมาให้คนซึ่งย้ายถิ่นฐานมาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายลงทะเบียนแล้วก็อยู่ได้ เขาก็ปิดแอป คือให้ผมเป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็ได้ฮะถ้าคุณประเคนแบบผลงานชิ้นโบแดงในแต่ละวันให้แบบนี้ นะข้อตกลงนี้ซึ่งผู้ซึ่งสมควรได้เครดิตก็คือ SoftBank CEO แล้วก็ Larry Ellison แห่ง Oracle แล้วก็ Sam Altman แห่ง OpenAI คนที่ได้เครดิตยืนอยู่ตัดริบบิ้นเป็นเจ้าภาพในการแถลงข่าวคือ Trump เพราะฉะนั้นสุดยอดสุดยอดคือนี่คือความห่วยของนักการเมืองอีกฝั่งซึ่งปล่อยให้ Trump เนี่ยฉวยโอกาสด้วยวิธีการต่างๆซึ่งถ้าเป็นนักการเมืองปกติเข้ามาเขาก็ทำทุกอย่างที่ Trump ทำเนี่ยแหละแล้วก็ได้คะแนนเต็มๆนะฮะ จริงๆแทนที่สื่อกระแสหลักที่นู่นจะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยสื่อกระแสหลักควรจะหาวิธีการทำความเข้าใจแล้วก็ออกเป็น guidance คำแนะนำให้นักการเมืองฝั่งเดโมแครตเนี่ยหาวิธีการในการเอาใจพี่น้องประชาชนพลเมืองชาวอเมริกันมากกว่านี้หลายเรื่องซึ่งคุณทำอ่ะคุณเวอร์เกินในขณะซึ่งคนเขาบ่นอยู่ว่าเฮ้ยการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของบุคคลข้ามเพศเนี่ยสิทธิ์ตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันต่อผู้อื่นๆเนี่ยมันก็คนละเรื่องกับการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของบุคคลข้ามเพศในการแข่งขันกีฬาตามเพศสภาพใหม่โดยที่ไปแข่งกับผู้หญิง ซึ่งมีเพศสภาพเป็นหญิงมาโดยกำเนิด พอคามาล่าไปหยิบเรื่องนี้มาแล้วบอกว่าให้ต้องเห็นใจทรานส์แล้วก็ถ้านักว่ายน้ำหรือนักมวยที่เคยเป็นผู้ชายแล้วกำลังแปลงเพศมาเป็นผู้หญิงมีสิทธิ์ในการแข่งกับผู้หญิงคุณจับประเด็นพวกนี้ คุณจับประเด็นพวกนี้ในแบบที่คุณยั่วให้คนเนี่ยไปเลือกอีกฝั่ง นะและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบที่ผ่านมาเสร็จแล้วพอคนไปเลือกอีกฝั่ง ปฏิกิริยาของสื่อกระแสหลักในวันนี้ทั้งในโลกในยุโรปและในสหรัฐก็ยังพยายามที่จะสร้างความหวาดกลัวว่าเฮ้ยผลของสิ่งที่พลเมืองเลือกมาจะเป็นผลซึ่งร้ายกาจ คนที่บอกว่าทำไมอเมริกาขึ้นภาษีสินค้านำเข้ากับจีนเนี่ยคือคุณจะปล่อยให้จีน run forever trade surplus แบบนี้ไปชั่วกาลปวสานนะฮะคุณจะปล่อยให้จีน run trade surplus ไปจนเศรษฐกิจเขาแซงหน้าสหรัฐเหรอสหรัฐอเมริกานี่คือเป็นหมูให้จีนเชือดเหรอฮะ นั้นคือผมคิดว่ามันต้องแยกแยะระหว่างการที่อเมริกาจะมากลั่นแกล้งประเทศที่กำลังพัฒนายกตัวอย่างไทยเนี่ยประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยเราพึ่งพา trade surplus ของเราในการหารายได้เข้าประเทศเนี่ยถ้าอเมริกาเข้ามากลั่นแกล้งเราด้วยภาษีนำเข้าอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยผมคิดว่าสิ่งนั้นไม่เป็นธรรม แต่ว่าถ้าอเมริกาเขาต้องสู้กับจีนแล้วเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้ง่ายๆแล้วเขาจะงัดภาษีนำเข้ามาเล่นงานผู้ประกอบการจีนแล้วเนี่ยผมคิดว่าแฟร์มาก นะโดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณได้มีโอกาสไปส่องดูอัตราการเก็บภาษีของประเทศจีนที่มีต่อสินค้านำเข้าจากประเทศอื่นเข้าจีนเนี่ยสินค้านำเข้าจากสหรัฐจาก ยุโรปเข้าจีนเนี่ย เจอภาษีเยอะแยะมากมายเหมือนกับสินค้านำเข้าประเทศไทย จากต่างประเทศเจอภาษีเยอะแยะมากมายมากกว่าที่อเมริกาและประเทศในยุโรปตะวันตกเก็บ นะฮะ Pentagon plans for bigger U.S. troop role at the border ทหารเนี่ยจะมีหน้าที่ในการปฏิบัติในบริเวณพรมแดนสหรัฐและเม็กซิโกมากขึ้น ก็คือเอาทหารมาดูแลพื้นที่ซึ่ง Trump เนี่ยอธิบายว่ามันเป็นพื้นที่ซึ่งมีการบุกรุกเข้ามาในแผ่นดิน เขาใช้คำว่า invasion สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีของพรมแดนทางตอนใต้กับประเทศเม็กซิโก หนึ่งในเหตุผลที่ Trump จะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากเม็กซิโกก็เพราะว่าเม็กซิโกปล่อยให้มีการใช้ประเทศของตนเองในการเดินทางผ่านพลเมืองจากฮอนดูรัสพลเมืองจากเอลซัลวาดอร์พลเมืองจากประเทศอื่นๆรวมทั้งจีนเนี่ยนะฮะที่บินเข้าไปลาตินอเมริกาแล้วก็เดินทางผ่านพรมแดนเม็กซิโกเข้ามาสู่ในสหรัฐเนี่ยเป็นความผิดของเม็กซิโกเพราะฉะนั้น Trump ถือว่าถ้าคุณคุมการเคลื่อนย้ายพลเมืองไม่ได้คุณก็ต้องเจอภาษีสินค้าซึ่ง violate ข้อตกลงการค้าเสรีสำหรับทวีปอเมริกาเหนือนะครับซึ่งทำทิ้งไว้โดยประธานาธิบดีบิลคลินตัน NAFTA เนี่ยมันออกแบบมาให้มีการค้าเสรีระหว่างแคนาดาเม็กซิโกแล้วก็สหรัฐ Trump มาเปลี่ยนชื่อ NAFTA อย่างไรก็ดีสปิริตของข้อตกลงนั้นก็คือว่าจะไม่มีการเก็บภาษีกันเพราะฉะนั้น Trump ทำในสิ่งที่ทำผิดข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างประเทศที่มีอยู่อย่างไรก็ดีเขาทำเพื่อกดดันให้เม็กซิโกคุมการเคลื่อนย้ายของผู้อพยพนะฮะคือคุมให้อยู่พูดง่ายๆ Trump seeks early renegotiation เพื่อต่อรองใหม่นะฮะเป็นประธานาธิบดีที่ดีมากสำหรับสหรัฐพูดตามตรง เพราะว่าเขาคำนึงถึงผลประโยชน์ของสหรัฐ และเขาบอกเลยว่าในยุคนี้อเมริกาจะยิ่งใหญ่ นี่เป็นยุคทองเป็น Golden Age อันนี้เป็นข้อตกลงซึ่งมีการทำร่วมกันระหว่าง SoftBank ของญี่ปุ่น ซึ่งผู้บริหารนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโดนัลด์ทรัมป์มาตั้งแต่สมัยที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นนักธุรกิจ แล้วก็บริษัทซึ่งเมื่อก่อนเป็นคู่แข่งของ Microsoft นะครับ ซึ่งเจ้าของมีชื่อว่า Lawrence Ellison บริษัทนั้นมีชื่อว่า Oracle เมื่อก่อนเนี่ยในสมัยที่มีการแย่งชิงตำแหน่ง ผู้ซึ่งมีฐานะร่ำรวยที่สุดในโลกก่อนที่จะมีมาร์คซักเคอร์เบิร์กก่อนที่จะมีอีลอน มัสก์ก่อนที่จะมีเจฟเบโซสที่ไปงานเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะในยุคสมัยก่อนในช่วงแรก ๆ ที่บิลเกตส์แข่งขันตำแหน่งร่ำรวยที่สุดเนี่ยกับอภิมหาเศรษฐีในธุรกิจเทคโนโลยีอีกคนหนึ่งเนี่ยคู่แข่งคนนั้นคือ Lawrence Ellison นะครับ Lawrence Ellison ที่ชอบแข่งเรือเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ Oracle ในรอบนี้เป็นการลงทุนทางด้าน AI ที่จะใช้งบประมาณ 5 แสนล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นภารกิจที่มีการแถลงข่าวร่วมกันระหว่างผู้บริหารของ OpenAI ผู้บริหารของ SoftBank ซึ่งเป็นนายแบงก์ชาวญี่ปุ่นนะครับ SoftBank เป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เป็นเจ้าของแทบจะทุกอย่างในญี่ปุ่นนะฮะ ก็เป็นว่าข่าวใหญ่ในวันที่ 2 เมื่อประธานาธิบดีคนที่ 47 รับตำแหน่ง ก็คือ SoftBank OpenAI แล้วก็ Oracle ร่วมกันลงทุน ในสิ่งที่ Fox News พาดหัวว่า AI executives praise Trump's Stargate project. This is a large investment that affects all of humanity. 5 แสนล้านดอลลาร์ เป็น joint venture ระหว่าง 3 ยักษ์ใหญ่นะครับ